คนเดียว ก็เสียวได้ นั่นนะครับเป็นอ่าง แม่ประแหนนะครับตรงนั้นนะครับ ดูวิวครับ ยอดอยู่ข้างบนนู่นนะครับยอดยอดดอย ดอยนางเมาะ นี่ครับ ทางที่ผมขึ้นมา เหนื่อยมาก ขึ้นมาได้ไง
โอ้เขามือตึงวันนะเวลาเขาวิ่ง
ถ้าจะก้อยต้องขายก้าววิ่งเดียวมา
ไอ้ยา
ก็ซื้อมาแล้วมาเป็นมือเอ็ดอ่ะ
กลับไปจอมป่ามาเขาอ่ะ
โอ้ยจะลาออกนี่ใจเดียวก็มันจะขายเครื่องบัดเดียวเนี่ย
แต่ก้อยใส่กักปึ้งอ่ะเนาะซื้อเขาว่า
ก้อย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  ก้อยได้หรอ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ยแล้วรออีกสักคนนะ
อันแล้ว
ดันหลังไง โอ้แล้วอีคิวไหนน่ะ ของผมเนี่ยว่า
นี่ครับ
เฮ้ย
โอ้ นี่คือทริปแรกมาจกถ่ายจะดีอ่ะเอาเข้าเอาเข้าเบาสักอย่างเราเดี๋ยวเนี่ย
ตรงอ่ะ <laughs> กำลังม่วน
เนอะ
เลดี้อยู่
เออ
นี่รุ่นเลดี้เหรอ
ไอ้บอกว่าที่เนี้ยท็อปสุดแล้วแล้ว
นี่ครับ นี่โขดหินครับ
โอ้ไอ้ตุ้ยออกมาได้ไงนี่
อุ้ยที่มาตรงนี้เหรอ
โอ้
ใช่มันที่มาตรงนี้เหรอ
มิวครับ